เหตุการณ์นะครับถูกต่อเนื่องมาหลังจากที่ทาเคมิจินั้นนะครับได้เข้าร่วมกลุ่มบรามันนะครับอย่างเป็นทางการและทางด้านของเซนจูนะครับผู้ที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มบรามันได้มาชวนนะครับทาเคมิจินั้นออกไปเดทนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีการเฉลยแล้วแหละครับว่าสถานที่นะครับที่ทาเคมิจินั้นมาเดทก็จะเป็นสวนสนุกนี่เองแหละครับแล้วก็เป็นเหมือนสวนนะครับให้คนนั้นมาแบบว่าชอบกินชอบจ่ายนะครับแล้วก็มาเดินเล่นกันนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับความน่ารักของเซนจูที่ดูไม่เหมือนกับหัวหน้าบรามันเลยสักนิดนึงโดยทาเคมิจิที่มึนงงถึงกับเอ่ยปากพูดเออฉันคิดว่าพวกเราจะมาคุยอะไรสถานที่ที่มันจริงจังกว่านี้นะเซนจูแต่ปรากฏว่าเธอนั้นอยากจะมาสวนสนุกแบบนี้เหรอเนี่ยเซนจูยิ้มตอบกลับมานะครับด้วยสีหน้านะครับที่พอใจสุดๆใช่เลยล่ะฉันน่ะอยากจะมาที่นี่สุดๆเลยว้าวฉันไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่อยู่ป หก แล้วนะเนี่ยทาเคมิจินั้นก็ยังงงนะครับว่าทำไมกันนะครับเซนจูถึงยังใส่ชุดนะครับหัวหน้าบรามันอยู่เออว่าแต่ว่าเซนจูทำไมเธอเนี่ยยังใส่ชุดของบรามันแบบนั้นอยู่ล่ะเซนจูนะครับจึงตอบกลับมานะครับด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มอ๋อฉันว่าชุดบรามันอันนี้เนี่ยมันใส่สบายดีสุดๆเลยอะและการถูกตัดไปนะครับทั้งสองคนในตอนนี้เนี่ยก็กำลังขึ้นชิงช้าสวรรค์กันโอ้ฮานากาคิตอนนี้เนี่ยเราขึ้นมาสูงมากเลยนะพอเธอเล่นนะครับชิงช้าสวรรค์เสร็จนะครับจึงไปเล่นม้าหมุนต่อไปเลยไปเลยเจ้าม้าดำฮีกอบกอบฮีฮีกอบกอบทาเคมิจินะครับที่ขี่ม้าหมุนด้วยก็ feel แบบฉันจะต้องมาทำอะไรที่นี่แหละเนี่ยแต่เขานั้นก็ตอบกลับไปนะครับเพื่อรักษาน้ำใจเซนจู <laughs> ฉันเนี่ยรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับการขี่ของเด็กเล่นแบบนี้ของเธอสุดๆเลยล่ะส่วนทาเคมิจิในตอนนี้นะครับก็ยังรู้สึกสับสนนะครับโดยเขานั้นนะครับก็ยังคิดอยู่แหละครับว่าสรุปแล้วเนี่ยคนที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้านี้เนี่ยใช่คนคนเดียวกันเนี่ยที่จะทำการเริ่มต้นสงครามของสามเทพจริงหรือเปล่าเนี่ยเธอดูแปลกไปจากคนอื่นมากเลยฉันไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดอะไรอยู่ในตอนนี้เซนจูนะครับจึงตอบกลับมานะครับโดยเธอบอกแหละครับว่าสงครามระหว่างสามเทพน่ะจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่สิบสี่เดือนกรกฎาคมนี้ฉันกับดาเคนน่ะจะร่วมมือกันในการจัดการคันโตมันจิไคซึ่งแน่นอนตาเคโอมิกับฉันเนี่ยจะร่วมมือกันในการปกครองราคูระทันใดแต่ในข้อเท็จจริงแล้วฉันเนี่ยสามารถจัดการได้ทั้งหมดแหละด้วยฝีมือของฉันแต่หากไมกี้และก็เซานั้นพ่ายแพ้ฉันก็จะเป็น number one นี่ทาเคมิจินายพร้อมหรือยังทาเคมิจิก็งงนะครับว่าพร้อมอะไรนะครับและทันใดนั้นเองนะครับรถไฟเหาะนั้นนะครับก็พุ่งทะยานลงมานะครับเล่นเอาทาเคมิจิของเรานั้นร้องลั่นนะครับด้วยความกลัว ฉันจะตายแล้วและในระหว่างนั้นเองนะครับทางด้านของเซนจูก็เลยพูดนะครับกับทาเคมิจิบรามันนั้นจะเติบโตขึ้นมันจะไม่เกี่ยวกับการที่ทำให้บรามันนั้นแข็งแกร่งขึ้นอีกต่อไปแต่ต่อไปมันจะเป็นการทำให้บรามันใหญ่ขึ้นต่างหากแต่ทาเคมิจิในตอนนี้นะครับหน้าตาเหมือนจะอ้วกนะครับก็คือเล่นรถไฟเหาะมานะครับแล้วก็บอกเลยแหละว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันว่าเราควรจะหาที่ที่ดีกว่านี้ในการพูดคุยกันนะแต่เซนจูนั้นนะครับเธอก็ไม่ได้สนใจนะครับก็พูดต่อโดยเธอก็บอกเลยแหละครับว่า เมื่อแก๊งของเรานั้นใหญ่ขึ้นผู้คนนั้นมันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ว่าจะมีคนนั้นที่ไม่พอใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันเอ้าฮานากิมันมาอีกแล้วนะและรถไฟเหาะนั้นก็เล่นต่อนะครับเล่นเอาทาเคมิจิของเราในตอนนี้นะครับตะโกนโวยวายด้วยความหวาดกลัวเซนจูนะครับก็ไม่สนใจนะครับก็พูดต่อในทันทีถ้าอย่างนั้นก่อนที่บรามันของเรานั้นจะเติบใหญ่หรือโตขึ้นเรานั้นควรจะตัดสินกับแก๊งสามเทพนี้ก่อนแต่ทาเคมิจิในตอนนี้ก็ไม่สนอะไรแล้วนะครับก็พูดกลับมาในทันทีฉันว่าเราไม่ควรจะพูดอะไรในตอนนี้นะเมื่อเล่นรถไฟเหาะเสร็จนะครับทางด้านเซนจูนะครับก็เลยชวนทาเคมิจินั้นนะครับไปทำทันซาคุด้วยกันซึ่งทันซาคุนี้เนี่ยมันก็เหมือนการขอพรกันนี่เลยครับก็คือเขียนพรว่าอยากจะทำอะไรให้สำเร็จอะไรสร้างความปรารถนาของตนเองให้สำเร็จประมาณนั้นนั่นแหละครับแล้วก็ทั้งสองคนก็เลยเขียนนะครับคำปรารถนาของตนเองที่ตัวเองนั้นจะทำให้สำเร็จซึ่งแน่นอนระหว่างเขียนนั้นนะครับเซนจูก็อยากจะรู้แหละครับว่าทาเคมิจินั้นเขียนอะไรว่าแต่ว่าเธอน่ะเขียนอะไรล่ะทาเคมิจิโดยทาเคมิจิเขียนแหละครับว่าเขานั้นจะเป็นคนที่ชนะนะครับไมกี้คุงแต่เมื่อนะครับเซนจูมาเห็นก็ขำใส่เลยครับ <laughs> ฮ่าเป็นการขอพรที่โคตรน่าเบื่อเลยทาเคมิจิก็เลยบอกเซนจูเลยแหละครับว่าเงียบเลยนะมันเป็นเป้าหมายของฉันในตอนนี้ต่างหากล่ะเซนจูนะครับก็เลยตอบกลับได้ได้และเธอนั้นก็เลยยื่นนะครับสิ่งที่เธอขอพรนั้นให้กับทาเคมิจิดูนี่ไงฮานากาคิสิ่งที่ฉันขอซึ่งในใบขอพรของเซนจูนะครับก็เขียนว่าเธอนั้นนะครับจะปกป้องฮานากาคิก็คือเธอนั้นจะปกป้องนะครับทาเคมิจิทาเคมิจิไม่เห็นแบบนั้นนะครับกับรู้สึกในใจเลยแหละครับว่าทางด้านของเซนจูนั้นเป็นหญิงสาวนะครับที่มีนิสัยเนี่ยตรงไปตรงมาสุดๆทาเคมิจิที่เห็นแบบนั้นนะครับได้แต่ขอบคุณนะครับในตัวของเซนจูที่จะปกป้องเขาส่วนเซนจูนั้นเธอกลับตอบกลับมาแหละครับว่าเธอนั้นนะครับไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้กับใครมาก่อนเลยและเซนจูนั้นนะครับก็เลยขอนะครับกับทาเคมิจิเลยครับว่าโดยเธอนั้นนะครับขอจะเป็นเพื่อนนะครับกับทาเคมิจิได้หรือเปล่าทาเคมิจินะครับก็ตอบรับกลับไปในทันทีโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าได้แน่นอนเอางี้ละกันหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอฉันเนี่ยก็จะเป็นคนที่ปกป้องเธอด้วยเช่นกันนะเซนจูแต่เซนจูนั้นเธอก็มองบนแหละครับแล้วเธอก็บอกแหละครับว่าเธอเนี่ยไม่ต้องการให้ใครเนี่ยมาปกป้องหรอกเพราะว่าเธอในตอนนี้เนี่ยแข็งแกร่งกว่าใครทั้งนั้นแหละเธอสามารถปกป้องตนเองได้นะครับ feel แบบเด็กหัวรั้นประมาณนั้นเลยทาเคมิจินะครับก็เลยยิ้มแห้งๆกลับมานะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าฉันเนี่ยก็ชอบสิ่งนี้เลยนะและทั้งสองคนก็จับมือกันนะครับแต่ปรากฏว่าทาเคมิจินั้นนะครับได้มองเห็นอนาคตของเขาโดยอนาคตที่เขามองเห็นนั้นนะครับเซนจูก็ยังบาดเจ็บหนักอยู่นะครับและดูเหมือนว่าการบาดเจ็บนั้นนะครับของเซนจูจะเป็นการปกป้องนะครับทางด้านของทาเคมิจินะครับเพราะว่าทางด้านของเซนจูได้บอกแหละครับว่าฮานากาคิฉันเนี่ยได้ทำตามสัญญาแล้วนะและก็จะเป็นภาพที่เซนจูในตอนนี้นะครับลงไปนอนกองกับพื้นนะครับที่ใกล้จะตายสุดๆซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านของทาเคมิจินั้นก็เงียบไปนะครับก็ไม่ได้บอกสิ่งนี้กับเซนจูนะครับกับสิ่งที่เขาได้เห็นต่อไปในอนาคตแต่ก็ดูเหมือนว่าทาเคมิจินั้นจะรู้แล้วแหละครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนั้นมันมีที่มาที่ไปอย่างไร และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับในตอนนี้นะครับที่ดราเคนนะครับกับอินูปี้โดยจะเป็นอินูปี้นะครับที่ขับรถมาหาดราเคนนี่ดราเคนฉันมีข่าวร้ายจะบอกตอนนี้พวกโรคุฮาระทันไดกำลังมุ่งหน้าไปหาทาเคมิจิซึ่งก็ดูเหมือนว่าทาเคมิจินั้นนะครับจะรู้แหละครับว่าเหตุการณ์นะครับที่เขาได้เห็นอนาคตนะครับที่ทางด้านของเซนจูนั้นนะครับบาดเจ็บและลงไปนอนกองกับพื้นนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะเกิดขึ้นที่นี่และระหว่างนั้นเองนะครับเซนจูพยายามที่จะวิ่งหนีนะครับเนื่องจากว่านะครับตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับเธอนั้นไม่อยากจะเปียกซึ่งพวกเรานั้นก็จะได้เห็นภาพในหัวของทาเคมิจินะครับก็คือคำมั่นสัญญานะครับที่เซนจูนั้นนะครับได้ให้คำมั่นแหละครับว่าจะปกป้องทาเคมิจินะครับทาเคมิจิรู้ได้ทันทีแหละครับว่าสิ่งนี้นะครับจะทำให้ทางด้านของเซนจูต้องตายเพราะว่าปกป้องเขาเขานั้นนะครับจึงมีจุดมุ่งหมายในทันทีเลยครับว่าในวันนี้แหละเขานั้นนะครับจะเป็นคนเปลี่ยนอนาคตเองกับสิ่งที่เขาได้มองเห็นว่าอนาคตนั้นจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เซนจูได้ชวนทาเคมิจิไปเที่ยวเล่นที่สวนสนุกนะครับแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับเกิดฝนตกโปรยปลายมาอย่างหนักเลยทั้งสองคนนะครับจึงไปหลบนะครับกินขนมเพื่อรอให้ฝนนั้นนะครับหยุดตกโปรยปลายลงมาซึ่งแน่นอนนะครับเซนจูเนี่ยก็ออกหน้าเซ็งหน่อยเลยครับแหมอุตส่าห์ได้มาเที่ยวสวนสนุกทั้งทีนะครับแต่ฝนดันตกส่วนทาเคมิจินั้นนะครับก็บ่นพึมพำเลยแหละครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่าฝนเนี่ยน่าจะตกต่อเนื่องเลยนะแบบนี้เนี่ยแต่ในระหว่างที่หลบฝนนั่นเองดูเหมือนว่าเซนจูจะสังเกตสิ่งผิดปกติบางอย่างในตัวของทาเคมิจิได้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าฮานากาคิทำไมเธอน่ะไม่กินขนมบ้างเลยล่ะซึ่งในตอนนี้นะครับภายในจิตใจของทาเคมิจินั้นนะครับก็คือยังนึกถึงนะครับสิ่งที่เขามองเห็นอนาคตอยู่เพราะเขานั้นยังรู้สึกกังวลนะครับแล้วก็เป็นห่วงนะครับในตัวของเซนจูแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับเซนจูนั้นขอตัวนะครับในการไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยแล้วกันนะโดยในตอนนั้นเองนะครับทาเคมิจิที่นั่งอยู่คนเดียวนะครับเขาก็ได้แต่นึกแหละครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นจริงหรือเปล่าถ้าสิ่งที่ฉันเห็นเนี่ยมันสามารถมองเห็นอนาคตได้จริงฉันจะทำยังไงดีล่ะเซนจูเธอจะต้องตายในคืนนี้ฉันควรจะทำยังไงดีว่าแต่ว่าแล้วใครกันล่ะที่เป็นคนทำร้ายเธอแต่ถ้าฉันเนี่ยจำไม่ผิดพลาดเธอน่ะบาดเจ็บอยู่บริเวณหัวนะแต่ในระหว่างที่ทาเคมิจินั้นนะครับกำลังนึกอยู่ในหัวแหละครับว่าจะทำยังไงดีจะช่วยเหลือเซนจูยังไงนะครับเขานั้นเพิ่งนึกได้แหละครับว่าเขานั้นนะครับจะต้องเป็นคนที่ปกป้องเซนจูนี่หว่าตายแล้วเซนจูที่ไหนเนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงนั้นใช่ไหมน่ะทาเคมิจิเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบวิ่งไปนะครับเพื่อจะไปปกป้องเซนจูให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้บ้าชะมัดฉันน่ะดันละสายตาจากเธอไปได้เซนจูเธออยู่ที่ไหนกันในระหว่างที่วิ่งตามหาเซนจูนะครับทาเคมิจินั้นก็พยายามนะครับจะนึกหาวิถีทางด้วยนะครับในการจะสามารถช่วยเหลือเซนจูให้ได้จากภัยครั้งนี้ฉันควรจะทำยังไงดีเนี่ยฉันจะปกป้องเธอได้ยังไงจากคนที่จะทำร้ายเธอนั่นไงห้องน้ำแต่ในระหว่างนะครับที่ทาเคมิจินั้นกำลังมองหาเซนจูเขากลับไปเห็นนะครับแผ่นป้ายนะครับที่เขานั้นได้ทำการอธิษฐานไว้ก่อนหน้านี้โดยเขาเห็นแผ่นป้ายนะครับที่เซนจูนั้นได้ทำการเขียนอธิษฐานไว้แหละครับโดยเธอก็เขียนไว้แล้วครับว่าเธอนั้นนะครับจะเป็นคนปกป้องนะครับฮานากาคิเองก็คือปกป้องนะครับทาเคมิจิ เขาจึงนึกได้แหละครับว่าการที่เซนจูตายไปนั้นน่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเซนจูนั้นนะครับเป็นคนปกป้องเขาเองแต่ก็ดูเหมือนว่าเมื่อเขาคิดได้แล้วนะครับแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วนะครับเมื่อมีนะครับเหล่าหนุ่มปริศนานะครับที่ใส่ชุดฮูดนะครับแล้วก็ใช้แมสปิดหน้าปิดตานะครับเพื่อไม่เห็นแหละครับว่าพวกเขานั้นเป็นใครปรากฏตัวขึ้นโดยชายปริศนานั้นนะครับได้พูดกับทาเคมิจิในทันทีแกน่ะต้องเป็นฮานากาคิแน่นอนซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อทาเคมิจิได้ยินแบบนั้นนะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงนะครับที่ถูกทำร้ายนะครับในคืนนี้เป็นตัวของเขาเองมากกว่าชายชุดดำอีกคนนึงนะครับที่มาด้วยก็เลยถามเพื่อนในทันทีนายแน่ใจหรือไงว่าเป็นเจ้านั่นจริงๆฮะเพื่อนของชายชุดดำก็เลยตอบในทันทีแน่ใจสิฉันเห็นเจ้านี่เนี่ยยังอยู่กับคาวารากิเซนจูเลยส่วนทาเคมิจิในตอนนี้เขาก็ยังอึ้งนะครับกับสิ่งที่เขานั้นได้เห็นอยู่เบื้องหน้าพวกแกเนี่ยเป็นใครกันเนี่ยแต่พวกชายชุดดำนั้นนะครับก็กำลังปรึกษากันอยู่ว่าแต่ว่านายแน่ใจแล้วเหรอว่าเราจะทำสิ่งนี้นะเออนะสิมันเป็นหนทางเดียวที่ปลาซิวปลาสร้อยของพวกเรานั้นจะได้ไต่ระดับขึ้นไปให้มันสูงไปมากกว่านี้ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยเคยคุยเรื่องนี้กับเซาแล้วนะไม่ต้องกังวลไปหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยจะใช้สิ่งนี้ในการจัดการมันเองทันใดนั้นเองนะครับชายปริศนาชุดดำนะครับซึ่งแน่นอนน่าจะเป็นคนนะครับของโรคุฮาระทันใดนะครับแต่น่าจะเป็นระดับแบบลูกน้องกิกี้เลยนะครับในการที่มาจัดการทาเคมิจิโดยเขานั้นนะครับได้ยกปืนขึ้นมาและจะยิงปลิดชีวิตนะครับในตัวของทาเคมิจิฉันมั่นใจแล้วเซาเนี่ยจะต้องเข้าใจสิ่งนี้เมื่อทาเคมิจิเห็นปืนนะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้คืออะไรกันแน่ใช่แล้วสิ่งที่ฉันเห็นในอนาคตเซนจูนั้นเธอต้องรักษาสัญญาของเธอในการที่เธอนั้นจะต้องปกป้องฉันและทันใดนั้นเองนะครับก็เป็นเสียงของเซนจูนะครับตะโกนเรียกนะครับใส่ทาเคมิจิฮานากาคิทาเคมิจิเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงรีบเตือนนะครับในตัวของเซนจูในทันทีนี่เซนจูเธอกำลังจะตายเพราะเธอน่ะจะปกป้องฉันนะเธอรีบถอยไปซะชายชุดดำนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นจึงรีบพูดจาขู่ทาเคมิจิในทันทีเฮ้ยฮานากาคิแกอย่าขยับไปไหนนะส่วนเซนจูนั้นนะครับเธอไม่สนนะครับคำเตือนของทาเคมิจิเธอนั้นรีบวิ่งมาหยุดนะอย่าทำทาเคมิจิส่วนทาเคมิจินั้นนะครับรีบเตือนเซนจูเซนจูเธออย่ามาใกล้ฉันสิและสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อทาเคมิจินั้นเขาใช้ร่างกายของเขานั้นนะครับป้องกันในตัวของเซนจูโดยเขาหวังแหละครับว่าใช้ร่างกายของตนเองนั้นนะครับรับกระสุนนะครับที่ยิงเข้าใส่ในตัวของเซนจูเพื่อไม่เซนจูนั้นจะต้องเสียชีวิตและเขานั้นนะครับก็กระโดดเข้าไปสวมกอดเซนจูนะครับเพื่อป้องกันลูกกระสุนซึ่งแน่นอนนะครับไอชายชุดดำคนนี้เนี่ยมันก็ยิงกระสุนสวนมาด้วยเช่นกันชายชุดดำถึงกับตกใจเลยแหละครับที่กระสุนที่เขายิงไปนั้นนะครับอาจจะฆ่าคนตายเลยก็เป็นไปได้อย่าอย่าบอกนะว่าฉันยิงโดนมันไอ้บ้าเอ้ยฉันฆ่ามันแล้วเหรอส่วนเซนจูเธอก็ตกใจด้วยเช่นกันนะครับจึงรีบถามเลยแหละครับว่าทาเคมิจินั้นเป็นอะไรหรือเปล่าฮานากาคิเป็นอะไรไหมแต่ว่าทาเคมิจินั้นไม่เป็นอะไรนะครับทาเคมิจิจึงถามกลับในตัวของเซนจูในทันทีเซนจูและเธอล่ะโอเคหรือเปล่าเมื่อเซนจูได้ยินแบบนั้นนะครับดวงตาของเธอก็เปิดกว้างออกมานะครับก็ไม่รู้นะว่าเป็นการปลาบปลื้มใจนะครับในฐานะเพื่อนกันนะครับหรือฐานะพี่ชายหรืออาจจะเป็นฐานะที่เธอนั้นแอบจะหลงรักแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะทาเคมิจินั้นนะครับแววตาของเขาเนี่ยมุ่งมั่นเหลือเกินในการจะปกป้องนะครับทางด้านของเซนจูทาเคมิจิก็เลยบอกกับเซนจูเลยแหละครับว่าฉันน่ะจะไม่ยอมให้เธอตายเด็ดขาดเลยนะส่วนชายชุดดำนะครับที่ตัวสั่นเครืออยู่นะครับก็พูดเลยแหละครับว่า เฮ้ยฉันพลาดไปได้ยังไงกันทาเคมิจิไม่เห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบหันกลับมานะครับแล้วก็ตะโกนถามชายชุดดำในทันทีแหละครับว่าแกคิดว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ส่วนชายชุดดำนั้นไม่สนอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับแกตายซะเถอะไอ้เจ้าฮานากาคิในระหว่างนะครับที่ชายชุดดำนั้นกำลังจะยิงปืนเข้าใส่นะครับทาเคมิจิดูเหมือนว่าปืนนั้นนะครับดันร่วงหล่นลงพื้นและชายชุดดำคนนั้นนะครับก็ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับและคนที่ช่วยเหลือก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นดราเคนนั่นเองนะครับดราเคนเป็นคนมาช่วยเหลือทาเคมิจินี่ทาเคมิจินายโอเคใช่ไหมทาเคมิจินั้นนะครับได้ตอบรับกลับไปแหละครับว่าดราเคนคุงโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ถูกเริ่มต้นขึ้นโดยเป็นไมกี้นะครับยืนอยู่ที่ริมกระจกนะครับและตอนนี้เนี่ยฝนก็ตกหนักมากเลยนะครับและก็ดูเหมือนว่าไมกี้นั้นนะครับเขาจะมีลางสังหรณ์ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเมื่อโคโค่เห็นแบบนั้นนะครับก็เลยถามไมกี้ในทันทีมีอะไรหรือเปล่าครับเจ้านายไมกี้นะครับที่สายตาของเขานั้นนะครับสอดส่องนะครับไปนอกหน้าต่างนะครับก็ได้พูดตอบกลับไปในทันทีตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักเหลือเกินฉันน่ะรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยกับค่ำคืนนี้เหตุการณ์ถูกตัดไปที่สวนสนุกนะครับหลังจากเกิดเหตุยิงกันเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยผู้คนในสวนสนุกนั้นนะครับต่างได้ยินเสียงปืนบางคนนั้นนะครับก็รู้สึกตกใจนะครับหรือบางคนนั้นนะครับก็รู้สึกถึงความผิดปกติไปนะครับณสถานที่นั้นเฮ้ยเมื่อกี้มีคนยิงปืนตรงนั้นด้วยเออจริงด้วยฉันรู้สึกไม่ดีเลยฉันว่าเรารีบไปจากตรงนี้กันเถอะเออฉันได้ยินเสียงปืนจากตรงนั้นด้วยล่ะสิไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วล่ะเหตุการณ์ตัดไปนะครับก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่ทาเคมิจินั้นพยายามนะครับจะใช้ร่างของตนเองรับกระสุนนะครับของพวกลูกน้องนะครับของโรคุฮาระทันไดนะครับแต่ว่าดราเคนนั้นได้ช่วยเหลือได้ทันเวลาพอดีดราเคนนะครับรีบหันกลับมานะครับแล้วก็ถามอาการนะครับของทาเคมิจิทาเคมิจินายไม่เป็นไรใช่ไหมเมื่อเหล่าลูกกระจอกนะครับของโรคุฮาระทันไดนะครับเห็นว่าดราเคนปรากฏตัวขึ้นนะครับพวกมันจึงรีบวิ่งหนีในทันทีนะครับเพราะกลัวพวกมันนั้นนะครับจะถูกดราเคนจัดการทาเคมิจิเมื่อเขาเห็นแบบนั้นนะครับก็รู้สึกโล่งใจนะครับแล้วก็ขอบคุณในตัวของดราเคนต้องขอบใจนายมากๆเลยนะดราเคนคุงส่วนดราเคนนะครับเขาตอบรับกลับมานะครับด้วยความยินดีและเขานั้นได้เตะปืนนะครับของโจรนั้นทิ้งไปเจ้าพวกลูกกระจอกโรคุฮาระทันไดนั้นน่ะพวกมันเนี่ยเล่นโจมตีศัตรูเนี่ยด้วยอาวุธสกปรกแบบนี้เลยเหรอส่วนทาเคมิจิในตอนนี้นะครับก็หันกลับไปห่วงในตัวของเซนจูเซนจูเธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่ามีอะไรตรงไหนที่เธอบาดเจ็บหรือไม่แต่เซนจูนั้นนะครับเธอไม่เป็นอะไรนะครับตอบกลับมาด้วยความเขินอายแหละครับว่าเธอนั้นนะครับไม่ได้เป็นอะไรเลยทาเคมิจิเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยหันกลับมาคุยกับดาเคนเออว่าแต่ว่าดาเคนทำไมนายเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะดาเคนนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงตอบกลับไปในทันทีก็อินูปี้เนี่ยได้ยินบางสิ่งบางอย่างมานะสิว่าไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยมีแผนจะมาโจมตีพวกนายในคืนนี้ยังไงล่ะและก็พวกมันนั้นก็กำลังมุ่งหน้ามาที่สวนสนุกแห่งนี้ทาเคมิจินะครับเมื่อได้ฟังเรื่องราวตรงนั้นนะครับเขาเนี่ยก็รู้สึกช็อกนิดนึงนะครับและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยตั้งใจเนี่ยจะฆ่าฉันจริงๆเหรอเนี่ยดาเคนก็เลยบอกเลยแหละครับว่าไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่ลูกกระจอกของพวกโรคุฮาระทันไดเท่านั้นแหละทาเคมิจิเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็อึ้งนิดนึงเลยครับ feel แบบประมาณแบบว่าโรคุฮาระทันไดนั้นเนี่ยต้องการจะเก็บเขาขนาดนั้นเลยเหรอแต่ดาเคนนั้นนะครับเขากลับยิ้มออกมานะครับด้วยสีหน้าใจดีนะครับแล้วก็พูดกับทาเคมิจิในทันทีเอาน่ นายต้องรู้ก่อนนะทาเคมิจิว่านายเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงสูงมากเลยนะไม่แปลกเลยที่พวกมันนั้นต้องตกใจที่รู้ว่าคนอย่างนายที่มีชื่อเสียงน่ะเข้าบรามันในตอนนี้ทาเคมิจิไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็เลยหมดข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ปืนเป็นแบบนี้เองสินะพวกมันถึงต้องใช้ปืนในการจัดการฉันถ้าเป็นแบบนี้ความขัดแย้งกันระหว่างสามเทพเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ความขัดแย้งของนักเลงตีกันธรรมดาอีกต่อไปแล้วเพราะว่ามันน่าจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกธุรกิจมืดหรือธุรกิจบันเทิงหรือการลงทุนอะไรต่างๆซึ่งทำให้เจ้าพวกนี้เนี่ยต้องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อแก๊งของตนเองมันก็เลยต้องทำอย่างนี้ล่ะเพื่อไม่ให้กระทบกับความแข็งแกร่งในสายตาของนักลงทุนทาเคมิจินะครับที่ยืนเคียงข้างกับดาเคนนะครับก็มองไปเบื้องหน้าก็ได้แต่พูดเลยแหละครับว่าและถ้าแบบนี้เนี่ยต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงกันล่ะดาเคนนะครับก็เลยบอกเลยแหละครับว่าบางทีแล้วเนี่ยสิ่งที่ไมกี้ทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะรู้นะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้านั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นทาเคมิจิก็เลยพูดตอบกลับมาในทันทีโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าในตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยสามารถคาดการณ์อนาคตข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นได้แล้วล่ะดาเคนเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ตกใจเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทาเคมิจิก็เลยพูดเลยแหละครับว่าเขานั้นเห็นอนาคตว่าเซนจูจะต้องตายแต่ในตอนนี้เนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะเขานั้นได้เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์นะครับที่น่ากลัวแบบนั้นไปเซนจูนะครับที่อยู่ตรงนั้นก็ทำหน้าสงสัยเลยครับประมาณแบบพูดอะไรกันเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องกันเลยเนี่ยรู้กันเพียงแค่สองคนเท่านั้นทาเคมิจินะครับในตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกโล่งใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณในตัวของดาเคนนี่ดาเคนฉันเนี่ยต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างกับนายด้วยนะพวกเราในตอนนี้เนี่ยทำสำเร็จแล้วล่ะพวกเรานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้แล้วดราเคนไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ยิ้มกลับมาฉันเนี่ยก็รู้สึกยินดีด้วยนะเซนจูนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับจึงรีบพูดสวนกลับมานะครับโดยเธอก็บอกเลยแหละครับว่านี่ฉันคิดว่าพวกเรานั้นนะควรไปจากที่นี่ได้แล้วหากมีใครเนี่ยมาเพิ่มเติมในการต่อสู้ครั้งนี้อีกจะเป็นปัญหานะทาเคมิจิไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยรีบตอบกลับไปในทีอ่าถูกต้องแล้วล่ะและตอนนี้นะครับทาเคมิจิเซนจูนะครับก็เลยรีบวิ่งเพื่อจะหนีไปแต่ทาเคมิจินั้นมองเห็นความผิดปกติบางอย่างนะครับในตัวของดาเคนได้ดาเคนทำไมนายไม่ตามมาล่ะโดยจะเป็นภาพนะครับทางด้านของดาเคนนั้นยืนนิ่งอยู่นะครับแล้วก็พูดกับทางด้านทาเคมิจิในทันทีทาเคมิจิได้โปรดช่วยบอกกับไมกี้ด้วยล่ะว่าอย่าสร้างปัญหาให้มันมากเกินไปทาเคมิจิก็สงสัยนะครับก็เลยบอกกลับไปในทันทีนายพูดอะไรของนายน่ะนายก็ไปบอกไมกี้เองสิแล้วก็จะเป็นภาพเบื้องหน้านะครับเป็นภาพของดาเคนนั้นค่อยๆนะครับลงไปนอนกองกับพื้นนะครับด้วยความเจ็บปวดและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าฉันน่ะทำมันได้เต็มที่สุดๆแล้วโดยในตอนนี้สายฝนก็ยังคงโปรยปลายมาอย่างไม่ขาดสายโดยดาเคนหลังจากที่เขานั้นนะครับถูกทางด้านคนของโรคุอาระทันไดนั้นยิงนะครับเข้าใส่ในตัวของเขาเขานั้นลงไปนอนกองกับพื้นและในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่านะครับร่างกายและก็สภาพจิตใจของเขาในตอนนี้นะครับทุกอย่างนั้นมันอยู่เหนือการควบคุมของเขาไปหมดแล้วโดยดาเคนที่นอนแผ่อยู่ตรงพื้นในตอนนี้ภายในจิตใจของเขานั้นกำลังพูดบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองอะไรกันทำไมฉันน่ะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยและทำไมกันมือของฉันนั้นไม่สามารถขยับได้และทำไมกันท้องฟ้าเนี่ยมันดูเบลอไปหมดเลยล่ะดาเคนคุงดาเคนคุงดาเคนคุงดาเคนนั้นเขาเพิ่งรู้สึกได้นะครับว่ามีคนกำลังเรียกเขาอยู่นะครับโดยคนที่เรียกเขานั้นเป็นทางด้านของทาเคมิจิดราเคนนั้นนะครับที่มองไปที่ทาเคมิจิถึงกับตกใจ อะไรกันทาเคมิจิทำไมหน้าของนายเนี่ยดูย่ำแย่ขนาดนั้นเลยล่ะโดยในตอนนี้ทาเคมิจินั้นนะครับเขาคุกเข่าลงกับพื้นนะครับอยู่ตรงหน้าร่างกายนะครับที่นอนแผ่ซ่านอยู่ของดราเคนนี่ดราเคนคุงฉันเรียก ambulance เนี่ยเพื่อช่วยนายไปโรงพยาบาลแล้วนะส่วนเซนจูเนี่ยกำลังตามคนมาช่วยอยู่โดยในตอนนี้ใบหน้าของทาเคมิจินั้นนะครับพยายามนะครับที่จะยิ้มนะครับเพื่อให้ดราเคนนั้นยังมีกำลังใจนะครับที่จะสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ดราเคนมันจะไม่เป็นอะไรพวกเรานั้นน่ะช่วยนายได้แน่นอนแต่ว่าดราเคนนั้นนะครับเขารู้สึกได้เลยแหละครับว่าทาเคมิจิในตอนนี้นั้นนะครับพยายามที่จะพูดเพื่อให้กำลังใจเขานะครับทั้งที่จริงแล้วทาเคมิจิในตอนนี้นะครับภายในจิตใจเขาเศร้าสุดๆนะครับแต่ต้องแซงนะครับทำเป็นแบบว่ายิ้มนะครับแบบว่าไม่เป็นอะไรเพื่อช่วยดราเคนนั้นยังมีกำลังใจแต่ดราเคนนั้นนะครับเขาไม่ใช่คนที่โง่เขลาอะไรนะครับเขารู้ดีนะครับโดยเขาก็พูดเลยแหละครับว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าฉันนั้นน่ะกำลังจะตายทาเคมิจิเมื่อได้ยินคำนั้นออกมาจากปากดราเคนนะครับเขานั้นไม่สามารถกั้นอารมณ์ของตัวเองได้แล้วนะครับเขาร้องไห้ออกมานะครับฟูมไฟเพราะในตอนนี้เขานั้นกำลังจะเสียเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาคนหนึ่งไปแล้วนายกำลังพูดอะไรของนายน่ะดราเคนนายไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้วล่ะในตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเรียบร้อยทั้งหมดเลยในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมดราเคนเพราะเป็นนายยังไงล่ะดราเคนมันจะต้องดีทุกอย่างแน่นอนดราเคนนะครับที่นอนอยู่ในตอนนี้นะครับเขานั้นพยายามยิ้มออกมานะครับและพยายามจะพูดปลอบใจทาเคมิจินี่ทาเคมิจินายอย่าโทษตัวเองกับเรื่องราวเหล่านี้โอเคไหมทาเคมิจิเพราะเรื่องราวทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเพราะว่านายนั้นเนี่ยกลับมาย้อนแก้ไขอดีตแต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความตั้งใจของฉันเองและดราเคนนั้นนะครับก็ยิ้มกว้างออกมานะครับให้กับทาเคมิจิเป็นเพราะว่านายน่ะช่วยเหลือชีวิตของฉันและแน่นอนฉันน่ะยินดีที่สุดเลยที่ฉันน่ะจะได้ช่วยเหลือชีวิตของนายทาเคมิจินะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นไปนะครับเขายิ่งร้องไห้ออกมานะครับและรู้สึกเสียใจสุดๆดราเคนคุงดราเคนนะครับในตอนนี้เขายังมองท้องฟ้าอยู่นะครับแล้วก็บอกแหละครับว่าทาเคมิจินายเข้าใจฉันใช่ไหมนี่ทาเคมิจินายรู้บ้างหรือเปล่าว่าตอนที่ฉันเรียนอยู่ตอนชั้นประถมน่ะฉันน่ะแพ้ต่อการต่อสู้เนี่ยมากมายหลายครั้งเลยทาเคมิจินะครับแทบไม่เชื่อนะครับกับคำพูดของดราเคนเอ๊ะคนอย่างนายนี่นะดราเคนนะครับจึงพูดตอบกลับในทันทีเป็นเพราะฉันเนี่ยไปมีเรื่องกับพวกที่แก่กว่านะสิและแน่นอนเมื่อฉันพ่ายแพ้ฉันก็ลงไปกองนอนกับพื้นแบบนี้แหละและแงนมองดูท้องฟ้าอย่างที่ฉันเห็นในตอนนี้และเมื่อฉันนั้นได้มองดูท้องฟ้าสิ่งอื่นใดในโลกนี้ก็คงจะไม่สำคัญสำหรับฉันแล้วฉันน่ะได้พบกับความสงบสุขฉันน่ะเข้าใจความรู้สึกนั้นดีแต่สิ่งหนึ่งเลยไมกี้น่ะเขาน่ะไม่เคยได้ความรู้สึกกับการแหงนดูท้องฟ้าแบบนี้ทาเคมิจินะครับเขาก็งงเลยครับกับสิ่งที่ดาเคนพูดนะครับมันจะหมายความว่าอะไรดาเคนนะครับเขาจึงได้อธิบายต่อมันดูน่าอายเหลือเกินที่ไมกี้นั้นเนี่ยไม่เคยได้พบกับความพ่ายแพ้นี่ทาเคมิจิจริงๆแล้วฉันน่ะชอบเจ้านั่นนะเจ้านั่นเนี่ยพยายามจะแบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ด้วยตัวคนเดียวและเจ้านั่นน่ะสามารถรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ถาโถมเข้ามาได้ฉันน่ะอยู่กับเจ้านั่นมาโดยตลอดและนั่นก็คือเหตุผลว่าฉันน่ะจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือเจ้านั่นทาเคมิจินะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับยิ่งร้องไห้ออกมานะครับแล้วก็ขานเรียกดาเคน ดาเคนคุงแต่ดูเหมือนว่าดาเคนนั้นจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะขอร้องนะครับในตัวของทาเคมิจินี่ทาเคมิจิฉันขออะไรนายหน่อยจะได้ไหมได้โปรดนายช่วยดูแลไมกี้ให้ทีนะทางด้านทาเคมิจินะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นไปนะครับเขานั้นนะครับก็สะอื้นออกมานะครับและก็ตอบเลยแหละครับว่าแน่นอนอยู่แล้วฉันจะดูแลไมกี้ให้หลังจากที่ดราเคนนั้นนะครับถูกลูกน้องของโรคุระทันไดยิงปืนเข้าใส่เขานะครับในตอนนี้นะครับรถโรงพยาบาลนะครับได้มารับตัวดราเคนนะครับเพื่อไปรักษาตัวนะครับทาเคมิจินั้นพยายามนะครับจะวิ่งเข้าไปเพื่อดูอาการของดราเคนนะครับแต่ก็ถูกนะครับเจ้าหน้าที่นั้นกันเอาไว้ส่วนเซนจูในตอนนี้นะครับก็ร้องไห้ฟูมฟายออกมานะครับเมื่อได้เห็นภาพดราเคนในตอนนี้นะครับสภาพย่ำแย่แบบสุดๆตัดไปที่ดราเคนนะครับที่ตอนนี้เขานอนนะครับแล้วก็สภาพย่ำแย่แบบสุดๆเลยนะครับซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงห้วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเขาแล้ว สาม สอง หนึ่ง โดยมันจะเป็นภาพนะครับที่ดราเคนนึกถึงนะครับในช่วงห้วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเขาด้วยเหตุการณ์ถูกย้อนไปนะครับวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้า โดยจะเป็นช่วงเวลานะครับที่พระอาทิตย์นั้นกำลังจะขึ้นนะครับโดยในตอนนี้นะครับเหล่าผู้นำแก๊งโตมันนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยหรือรองหัวหน้าหน่วยนะครับกำลังขับรถของตนเองนะครับเพื่อไปที่ชายฝั่งเพื่อพวกเขานั้นนะครับจะได้ไปพบแสงแรกนะครับที่กำลังจะขึ้นครั้งแรกนะครับในปี สองพันห้า โดยในระหว่างนะครับกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์กันไปนั่นเองนะครับพวกเขานั้นก็กำลังพูดคุยกันโดยดาเคนนั้นนะครับกำลังสอบถามเกี่ยวกับวีรกรรมนะครับของบาจิอยู่นี่บาจิที่นายเนี่ยไปมีเรื่องกับพวกโอลิมปัสเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้บาจินะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นเขานะครับก็ทำสีหน้านิ่งเฉยแล้วก็ตอบกลับนะครับดาเคนไปแบบ cool ๆนี่ดาเคนไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่กลุ่มกระจอกกลุ่มหนึ่งเท่านั้นฉันเนี่ยสามารถจัดการเจ้าพวกนั้นได้แบบง่ายดายเลยด้วยซ้ำเมื่อบาจิพูดจบนะครับก็เลยหันไปหาคู่หูของเขาในทันทีใช่ไหมล่ะจีฟูยุจีฟูยุก็ตอบรับกลับไปนะครับกับคำพูดของบาจิในทันทีใครก็ตามที่ริอาจมาเป็นศัตรูกับคุณบาจิไอ้เจ้าคนนั้นเนี่ยก็ต้องถูกฉันกับคุณบาจิเนี่ยจัดการอยู่แล้วล่ะดราเคนนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงพูดตักเตือนจีฟูยุในทันทีว่าแต่ว่านายเนี่ยก็ระวังละกันอย่าหักโหมมากไปล่ะกับคำสั่งของบาจิดราเคนนะครับก็เลยสอบถามนะครับสไมลี่ต่อนะครับกับสถานการณ์การมีเรื่องของสไมลี่ในตอนนี้ว่าแต่ว่าเรื่องของนิโทโรของอากาสกะล่ะสไมลี่สไมลี่นะครับก็เลยตอบกลับไปด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับก็เหมือนปกตินั่นแหละฉันจัดการเจ้าพวกนั้นไปสบายหรือใช่ไหมแองกลี่แองกลี่นะครับก็เลยตอบไปจริงๆแล้วเนี่ยสไมลี่เนี่ยก็ทำเกินไปจริงนั่นแหละฉันก็เลยต้องหยุดสไมลี่นะดาเคนคุงฮักใครนะครับที่เขานั้นกำลังขี่มอไซค์ไปด้วยก็ได้ยินนะครับการพูดคุยนะครับการมีเรื่องการของแต่ละหน่วยนะครับก็เลยพูดชื่นชมแหละครับว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าแก๊งโตมันของพวกเรานะเนี่ยเป็นแก๊งที่โคตรใหญ่ขึ้นเลยเนาะปาจินที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็เห็นด้วยกับคำพูดของอัคไค ก็ใช่ในสิเพราะว่าผู้นำของเรานั้นเนี่ยเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดอาไคนะครับก็เลยพูดกับมิสยะแหละครับว่าไมกี้เนี่ยเขากำลังเคลื่อนไหวเร็วๆนี้ใช่ไหมล่ะดราเคนนะครับก็เลยตอบกลับไปในทันทีเบื้องหน้าของโตมันนั้นน่ะก็คือไมกี้ผู้ไร้เทียมทานยังไงล่ะโดยในตอนนี้นะครับก็จะเป็นภาพนะทุกคนกำลังขับมอไซค์กันอยู่โดยจะมีไมกี้นะครับนำหน้าอยู่นะครับมิสยะก็เลยพูดเลยแหละครับว่าเขานั้นรู้สึกเหงาเหมือนกันที่เห็นไมกี้นะครับนำหน้าอยู่ไมกี้นะครับที่กำลังขับมอไซค์นำหน้าอยู่นะครับเมื่อเห็นนะครับว่าเพื่อนๆนั้นขับรถมาช้าเหลือเกินนะครับก็เลยโวยวายในทันทีนี่พวกนายน่ะช้าเกินไปแล้วนะเดี๋ยวก็ไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นหรอกพวกนายเดี๋ยวเป็นเต่าหรือไงฮะและในที่สุดนะครับทุกคนก็มาถึงแล้วนะครับสถานที่ที่พวกเขานั้นกำลังจะดูพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โหที่นี่เนี่ยดาวเยอะเป็นบ้าเลยแต่ดูเหมือนว่าบาจินั้นนะครับที่มาถึงตรงนี้นะครับเขานั้นรู้สึกหนาวสุดๆเลยนะครับก็เลยใช้นะครับให้จิฟยุกับพักไคทั้งสองคนไปหานะครับอะไรอุ่นๆนะครับมาให้พวกเขากินหน่อยนะครับแล้วก็กำชับเลยแหละครับว่าให้รีบไปรีบกลับมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเห็นพระอาทิตย์ขึ้นซึ่งในตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีสี่นะครับก็เลยถามกันใหญ่เลยแหละครับว่านี่เพิ่งตีสี่เนี่ยแล้วเมื่อไหร่พระอาทิตย์จะขึ้นและตอนนี้นะครับดูเหมือนว่านะครับทุกคนก็บ่นแหละครับอากาศมันหนาวสุดๆเลยนะครับดาเคนก็เลยชวนทุกคนนั้นว่าเฮ้ยพวกนายไปวิ่งกันเถอะก็เล่นเอาทุกคนแบบโวยวายแหละครับว่าเฮ้ยนายล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยดาเคนแต่ในระหว่างวิ่งนั่นเองนะครับก็มีคนถามแหละครับว่าหัวหน้าหน่วยที่ห้านะครับอย่างมุโจทำไมนะครับไม่มาที่นี่ด้วยนะครับก็มีคนบอกแหละครับว่ามุโจบอกว่านะครับการขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นอะไรที่มันยุ่งยากไปหน่อยนะครับสไมลี่เนี่ยก็เลยโวยวายเลยแหละครับว่าอีฉันจะฆ่าแกนั่นก็ feel โวยวายแหละครับมุโจนั้นนะครับไม่มากับเพื่อนนะครับเนี่ยซึ่งจริงๆพวกเราก็รู้นะว่าไอ้มุโจนั้นทำไมมันเป็นคนแบบนี้นะครับและในระหว่างนะครับที่กำลังวิ่งวิ่งนะครับเพื่อทำให้ร่างกายของตัวเองนั้นอบอุ่นนะครับทางด้านของฮักไคกับจีฟูยุนั้นนะครับก็ซื้อของกินนะครับเพื่อทุกคนอุ่นนั้นกลับมาแล้วฮักไคนะครับกับจีฟูยุเมื่อเห็นนะครับก็เลยถามในทันทีนี่พวกนายทำอะไรอยู่นะพวกนั้นนะครับไอ้พวกที่วิ่งเนี่ยก็เลยบอกเลยแหละครับอ๋อพวกฉันเนี่ยกำลังวิ่งอุ่นเครื่องอยู่นะและที่ฮาเลยนะครับไอ้ที่วิ่งกันหัวหน้าหน่วยแต่ละคนนั้นน่ะไอ้ปาจินนะครับคืออยู่ทางท้ายสุดเลยด้วยความที่ว่าอ้วนนะครับวิ่งตามคนอื่นไม่ทันนะครับและตอนนี้นะครับทุกคนก็กำลังพักเหนื่อยกันอยู่นะครับมิสยานะครับก็เลยพูดเลยแหละครับว่าโอ๊ยตอนนี้เนี่ยแสงเริ่มสว่างแล้วแต่ดาเคนนั้นนะครับเขาสังเกตเห็นนะครับว่าในตอนนี้ทางด้านของไมกี้นั้นนะครับไปยืนนะครับเพื่อจะรอดูนะครับทางด้านพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นอยู่นะครับดาเคนนะครับก็เลยถามไมกี้ในทันทีนี่ไมกี้ว่าไงอ่ะไมกี้นะครับก็เลยตอบกลับมานั่นไงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเปยังนะครับก็เลยพูดในทันทีนี่ปาจินนายตื่นได้แล้วแสงแรกของปีนี้มันขึ้นแล้วนะปาจินไมกี้นะครับที่ตอนนี้นะครับเขายื่นมือไปข้างหน้านะครับแล้วก็กำลังพูดกับดาเคนนี่เคนจินฉันจะครองโลกทั้งใบนี้ไว้นะดาเคนนะครับก็เลยพูดกลับไปในทันทีแน่นอนอยู่แล้วเพราะพวกเรานั้นจะพิชิตทั้งประเทศซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เห็นนี้นะครับเป็นภาพในอดีตของดราเคนนะครับแล้วก็ดราเคนนั้นนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังนอนโรยรินอยู่เขาร้องไห้ออกมานะครับแล้วเขาก็บอกเลยแหละครับว่า ฮ่าน่าขำจริงๆเลยนะนี่เนี่ยเหรอภาพสุดท้ายของฉันภาพกับฉันเนี่ยที่อยู่กับแก๊งโตมันสินะเอมม่าฉันเนี่ยกำลังจะไปหาเธอนะแล้วก็เป็นภาพจบนะครับเป็นภาพแบบว่าเป็นภาพในจินตนาการของดาเคนนะครับที่เอมม่านั้นนะครับมาจากสวรรค์นะครับกำลังรับตัวดาเคนขึ้นไปอยู่กับเธอนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่สองร้อยยี่สิบสามนะครับก็น่าจะเป็นการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าดาเคนนั้นได้เสียชีวิตนะครับก็เป็นอะไรที่มันเศร้ามากๆเลยนะครับในเรื่องต่อจากนี้เนี่ยก็เกินที่จะคาดเดาเลยแหละครับว่าเป็นอย่างไรนะครับใครเป็นแฟนคลับดาเคนก็อย่าลืมแล้วกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่สำคัญต่อเรื่องมากๆเลยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าให้อะไรหรืออะไรก็ได้อยากจะรับชมอะไรนะครับคลิปเกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์ก็ request มานะทำให้แน่นอนนะครับช่วงนี้เนี่ยจะทำนะครับหลายเรื่องเลยก็ฝากในการกด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้และเหมือนเดิมหากแบบว่าใครนั้นนะครับแบบว่าเอออยากจะรับชมเรื่องใหม่ๆอ่ะก็สามารถ request มาได้นะครับจะจัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ